ยกเรามั่นใจว่าชนะไหม
ก็กึ่งๆครับ
อ่าวัดดวงเลยใช่ไหม
ครับ
พูดถึงปืนใหญ่หน่อยไฟต์นี้เป็นไงบ้างเขาดีกว่าไฟต์ที่เราชนะเขามารอบหนึ่งไหม
เขาแกร่งขึ้นนะเก่งขึ้นครับ
อืมอืมอาวุธเขาหนักขึ้นไหม
ก็หนักขึ้นอยู่ครับ
เออน้ำหนักของชายโทนเนี่ยวันนี้เห็นขึ้นมาร้อยยี่สิบสองจริงๆน้ำหนักเราอยู่ประมาณเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่ครับ
อ่ายี่สิบก็ได้
ครับ
ครับวันนี้เสี่ยฟิวไม่มาเชียร์
ไปญี่ปุ่นครับ
อ่าก็เลยดูไลฟ์สดไป
ครับ
แล้ววันนี้ได้อัดฉีดจากใครบ้างครับ
จากสปอนเซอร์แล้วก็จากเทรนเนอร์ เจ พี ครับ
อ่า
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
โอ้จากสปอนเซอร์เรา Lady Market เท่าไหร่ครับ
ครับผม
Lady Market
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นแล้วก็จากคนอื่นอีก
ครับผม
โอ้โหแสนกว่าเลยนะ
เป็นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยอ่า
จุดไหนบ้างครับ วันนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ลูกแข็งแรงครับ เนี่ยครับ ลูกแข็งแรงอย่างเดียวเลยครับ
แล้ววงในเห็นว่าพอโดนจับแล้วมันเราไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่เพราะอะไร
ไม่ชอบเข่าเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยชอบเข่าเราก็เลยไม่ดิ้นซะเลยอ๋อง่ายๆเลยนะไม่ชอบเข่า
ไม่ชอบเขาตอบชัดเจน
นึกว่าแบบเราเก็บแรงไว้เตะหรือไม่ใช่นะ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างมีบ้างไม่ชอบเข่าเออ
เอาอยากขอบคุณครับบ้างครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์พรมงคลครับ แล้วก็เสี่ยฟิวแล้วก็พี่ๆในค่าย
ยินดีด้วยครับน้องชาย
ครับ
ต้นต้นมีลูก